มีชุดกู้ภัย สงเคราะห์เชียงใหม่ อาสาแม่อาย กำนันผู้ใหญ่บ้านชลบชาวบ้านจิตอาสานะมาช่วยซ่อหาร่วมร้อยคน
วัดมงคลนิมิตสันป่าเหียว แต่แต่เช้าแต่เช้าพรุ่งนี้สามคนเนาะ อ้อมหลังนะ น้องอยู่นี่ไหม
ปลายอะครับหรือว่านะ
หก หกโมงปลายฮะอันนี้เจ็ดโมงปลายอ่ะ
มันอยู่จากมุนะครับ
เนาะไอ้แต่กี้ไอ้เดี๋ยวผู้ช่วยเดี๋ยวคิดว่าเจ็ดโมงปลายฮะ
ครับ
ปาเนาะกี่กี่โมงกี่โมงครับ
ครับแต่ว่าครับประมาณประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งครับ
เจ็ดโมงเกินแล้วกะ
ครับอยู่หน้าบ้านผมครับ
จากบ้านของผู้ช่วยกับโรงเรียนนี่ไกลกันก็ครับ
โรงเรียนไหนครับ
โรงเรียน
อ๋อราชประชา
ผมกับประกาศที่อันบ้าน บ้านกง ผู้นะเปิดประกาศประชาสัมพันธ์ละแล้วบ้านลูกออก ทหารนะ บ้านเขา ต้นมหาต้นบอก บอก
เส้นเส้นพุ่ง
ตอนกลางวันแล้วสายตรวจเขาก็ตรวจตามาเป็นกลางวันก็เห็นก็เลยไปสอบถามว่า เป็นใครจากไหนพอรู้ว่าเป็นราชประชาสายตรวจก็เอาไปส่งโรงเรียนซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นปัจจัยที่เด็กๆจะไม่อยากให้ข้อมูลแล้วไม่อยากเดินในถนนสายหลักอ่าทีนี้ในเรื่องในส่วนของพวกเราทีมค้นหาเนี่ยภารกิจหลักของเราก็คือตามหาเด็กให้เจอก่อนซึ่งนี่เราถือว่าภารกิจของเราสำเร็จแล้วแล้วก็ถ้าจากการประสานก็คือพบแล้วปลอดภัยทั้งสามคนนะคะซึ่งซึ่งก็เป็นไม่เป็นไรออกไปเดี๋ยวให้ให้ลุงพ่อใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้นะคะ จ้ะ
โอเคเอาละไปเบนซ์
โอเคโอเคจ้ะ
ไปกับปิดปิดปิดเด็กปิดเด็กบังเด็ก
ไม่เป็นไร อ่า อ่าโทรบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ประสานกลับไปท่านนายกซึ่งก็เมื่อกี้เราประชุมกันก็ได้รับทราบแล้วก็ตอนนี้ด้วยความที่ สภาพจิตใจของเด็กๆยังยังไม่อยากจะพบเจอผู้คนจะร้องไห้อยู่ตลอดเวลายกเว้นน้องคนเล็กที่ยอมทานแล้วก็เหมือนยังเหมือนมีอาการที่ที่ที่โอเคสุดอ่าแล้วตอนนี้ก็เลยขอให้เฉพาะแค่คุณครูหอที่ดูแลน้องได้พูดคุยกับน้อง ถ้าดูจากจากสภาพจิตใจแล้วก็ก็ไม่ไม่เจอคนแบบนี้น่าจะตกใจ เมื่อกี้สี่ห้าคนก็ยังรู้สึกหลบเข้าไปอยู่ในมุมนะคะ เพราะนั้นก็ตอนนี้เราหาน้องเจอแล้วก็อยากจะให้เดี๋ยวให้เวลาคุณครู แล้วก็ผู้ปกครองเดี๋ยวเราจะแจ้งผู้ปกครองเพื่อมาพบ
วางแผนกับทางคุณครูที่ว่าเดี๋ยวจะให้นักเรียนและก็ครูพยาบาลซึ่ง เป็น ครูพยาบาลเก่าที่เราเอามาบรรจุที่โรงเรียนได้นำน้อง อาจจะ ที่มีอาการอ่อนเพลียเข้าไปที่โรงพยาบาลเพื่อพบกับนักจิตแพทย์ที่จะ แล้วก็จะได้เติมน้ำเกลืออะไรกรณีที่อ่อนเพลียแล้วก็เช็คสุขภาพเป็นการเบื้องต้นยังไม่นำเข้าโรงเรียน